สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนคลองแปดคุณพลอยนะคะ คุณพลอยเกลือจืดค่ะ เรามาดูผลกันนะคะ หลังจากที่เราใส่เกลือจืดไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะคะ นี่คือผลของการใส่เกลือจืดไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะคะ พริกก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ใบก็จะชันขึ้นแล้วก็ดกมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนด้วยนะคะ ส่วนนอกจากพริกแล้วเราก็จะมีทั้งต้นหอมนะคะ ต้นหอมมาชมด้านนี้กันเลยค่ะค่ะ วันนี้คุณพลอยพาชมสวนนะคะ ต้นหอมลักษณะต้นหอมก่อนก่อนใส่เกลือจืดนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะใบมันจะอ่อนแอแล้วก็หักลงนะคะ ตอนนี้หลังจากใส่เกลือจืดไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ ดูต้นนี้จะชันงามมากเลยค่ะ แล้วก็ก้านจะแข็งแรงนะคะ ส่วนพริกก็ดกมากดูพริกต้นนี้นะคะ พริกต้นนี้จากเมื่อก่อนยังใบเหลืองๆ แล้วก็ใบมันจะงองอกุดๆนะคะ ใบหงิกๆงองอตอนนี้ใบแล้วก็จะมองว่าสวยขึ้นแล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ นอกจากพริกนอกจากพืชผักสวนครัวเราที่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีมะละกอนะคะ ด้านโน้นค่ะ เชิญดูด้านนี้ได้เลยค่ะ ดูมะละกอนะคะ เมื่อก่อนใบจะเล็กๆ ตอนนี้ใบมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลยค่ะ ใบมันจะสวยมากเลย จากเมื่อก่อนดูเหมือนมันจะไม่ค่อยแข็งแรง ตอนนี้หลังจากใส่เกลือจืดไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ ต้นไม้ของเราดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากเลยค่ะ ค่ะ เชิญดูรอบๆนะคะ สวนด้านโน้นจะเป็นมะพร้าวนะคะ ไปชมมะพร้าวกันค่ะค่ะ เชิญไปชมมะพร้าวกันด้านโน้นได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะค่ะ นี่คือสวนมะพร้าวนอกจากสวนมะพร้าวมีต้นมะนาวนะคะ เราปลูกมะพร้าวมะนาวแซมนะคะ ยอดมะนาว ยอดมะนาวแตกดีมากเลยค่ะ หลังจากใส่เกลือจืดไปนะคะ ค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาดูผลหลังจากการใส่เกลือจืดไปสองสัปดาห์นะคะ ค่ะ สังเกตดูต้นนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้โดนด้วงกินนะคะ ด้วงเจาะ ด้วงเจาะนะคะ พอด้วงเจาะแล้วออกมาเป็นใบแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราได้ใส่เกลือจืดไปนะคะ ตอนนี้ยอดชันขึ้นแล้วก็แตกยอดใหม่กำลังขึ้นอย่างสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราใส่เกลือจืดไปประมาณ สิบห้า วันนะคะ ต้นมะพร้าวก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ใบมะพร้าวก็จะสวยขึ้นค่ะ ชันขึ้น แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้วงไม่มากวนอีกต่อไปแล้วค่ะ ต้นงามมาก ใบแข็งมากเลยค่ะ ยอดแข็งแรงมาก ค่ะ แต่ละต้นเราเดินชมนะ ตอนนี้ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงไปมากค่ะ ใบใบเมื่อก่อนนะคะ จะค่อนข้างที่จะตากลงแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ใบมันจะชูขึ้นแบบนี้ค่ะ นะคะ เมื่อก่อนก่อนใส่เกลือจืดนะคะ ใบมันจะตักตากลงแบบนี้ค่ะ จะอ่อนๆ อ่อนๆลงแบบนี้ ตอนนี้หลังจากใส่เกลือจืดไปใบมันจะชันขึ้นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดก็จะแทงขึ้นสวยมาก ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ ค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก่อนที่เราจะมารู้จักเกลือจืดกันจะเจอด้วงกัดนะคะ ด้วงกัดจนแบบว่าใบนี้หักลงมาเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้หลังจากใส่เกลือจืดแล้วต้น อ่า ยอดอ่อนขึ้นมาใหม่นะคะ ตอนนี้แข็งแรงมาก แล้วก็ใบจะเขียวขึ้น สังเกตดูใบก้านนี้ค่ะ เขียวมากค่ะ ค่ะ คือตอนนี้มะพร้าว ใคร ใครปลูกมะพร้าวตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องด้วงเหมือนเรานะคะ สามารถติดต่อแล้วก็ ปรึกษาได้ฟรีนะคะ คุณพลอยเกลือจืด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สาม เก้า สอง แปด เก้า นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องต้นมะพร้าวมีด้วงกัดกินนะคะ โทรหาคุณพลอยได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ